แล้วโดนตัวไกลเมื่อกี้เนี่ยเล็งตัวไกลนะไม่ได้เล็งไอ้คิงไอ้คิงอบโผล่มาทำไมไม่รู้เมื่อกี้หลุมหายใจไม่ออก เอาอยู่อยู่กันสองคนเฮ้ยอะไรวะนะ เอาอยู่นี่สองคนเลยอันนี้มันลำเก่งเหรอ ลำเก่งเหรอครับเราอะ ทำอะไร แตก เอ้าโดนเลยอย่างเงี้ย เสียงมันไม่ดีหรือว่ายังไงครับ เฮ้ยทำทรงแล้ว เมื่อกี้โดนนะ hitbox ผมอะ ไม้แปลก
เสียงปกติ
เป็นปกติเนาะ
ดีครับอพี่ต่อย
สวัสดีอ่ะฮะ สวัสดีครับพี่ต่อยต่อยไหนอีก
ไก่กับไข่ทำไมผมหล่อ
ต่อยไหน เอาใครจะไปรู้กับคุณ
อ้าว
แค่ผมไม่ดันแค่ผมไม่ดันแค่นั้นแหละถ้าดันมันก็ถึงภายในวันเดียว โอ้พับไม้ เอ้าพับไม้แบบไหนเนี่ย เฮ้ยพับไม้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่โตอู้ แตก โอ้ ฟิว เอา เอาเปไม้แบบนี้เอา ทำไมเปไม้แบบเนี้ยขอพับไม้เหรอ คนนี้แบบ เอวผิวเอวหวาน เอวผิวเอวหวานจังเลยนะจ๊ะอะไรอะไร เอวผิวเอวหวานจริงๆเลยคนเนี้ยเอาไปก่อนหนึ่งเคลียร์ มีเสียงด้วยขวัญเอ้ยอะไรอะทำอะไร คิดว่าเทอะ คนปั่นไฟอะ
มอร์นิ่งวชิ
morning ครับ morning morning ครับ morning ปั่นไฟเนี่ยเอาไม่โดนเหรอเมื่อกี้ hitbox กันเมื่อกี้ ไปเกินไป เอาไม่โดนโดนมันเลือดแตกแซะๆมันจะไม่โดนได้ไง แต่เราเติม เอาเจ็บ เจ็บแบบนี้ไม่ได้มีระบอยบ่อยเอามันโดนอีกแล้วแต่มันไม่เป็นไรอะ ปลาโดนนะแต่ไม่เป็นไรอะคืออะไรวะ เนี่ยโดนอีกแล้วเห็นไหม ผมเดินยัดเลยฟิว ขวานสุดท้ายผมให้คุณครับ โอ้ครับไม่ใช่อ๋อผมมาจาก
โมครับไม่เชื่อ
พี ซี ถ้าคุณไล่ไปดูสมัยก่อนผมเล่นอะผมเล่นแต่ พี ซี
นะใน พี ซี
โอ้
ผมมาจาก พี ซี หารตากแห้ง
อะไรตากแห้ง นี่ไงหลบขวานได้เหรอ เอาปั่นตรงนี้หรอ
คิวเอสโอครับ
เอ้าหลบแบบนี้เรียบร้อยผมบอกเลยแตก โอ้โหเสียเวลาจังเลยเนี่ยกับคิงคนเนี้ยเขามันเดินย่องๆแบบนี้เอ้าเดินเดินเจ็บเอ้าแหลกแตกงั้นเอาแตก เดินแบบนี้แตกผมบอกเลยเดินอย่างเงี้ยเดินแบบเขาเรียกว่าเดินแบบคนไม่มีทางไป เปไม้แบบนี้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เจ๊กได้อยู่เออเจ๊กได้อยู่
กระต่ายผมตีติดส
อุ้ยโดนโอ้โหแล้วโดนด้วยโอ้โหแล้วใครจะไหวอย่างเงี้ย มีคนมาแตะอย่างนี้ก็ไปก่อนหนึ่งที แล้วจะไปไหนอ่ะโอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ไปซะไกลเลยตอนนี้ก็น่าจะได้โชว์ปลาอยู่แต่พอขึ้นแรงสี่ไปน่าจะไม่ได้ปลาแล้วน่าจะได้เดินตีเอา โอ้เมื่อกี้มันต้องโดนสิไม่ไม่โดนวะ เอ้าเปเลยเหรออ๋อเปอย่างนี้ก็โดน เอ้า เฮ้ยคนนี้เล่นแบบไม่ดูอะไรนะเครื่อง อันนี้เจ็บฟรีนะ เข้าไม้โดนแตก เดี๋ยวเฮ้ยปั่นระเบิดนี่ เอ้าโดนโดนโดนหลบออกด้านนี้เอาได้ละนั่นไงแล้วหลบด้านนี้ก็โดนสิครับโอ้โหหลบไปเมื่อกี้ไม่โดนแล้วเขาแบบ หาเรื่องใส่ตัวไง เขาหาเรื่องใส่ตัวเองผมไม่ได้ตั้งใจนะ แต่แบบว่า มันเอากุญแจมามองออร่านะเมื่อกี้เอากุญแจมองออร่าพร้อมกับ เซตด่านนี้มาด้วยครับ เขาก็มีความตึงของเขาครับ เพราะไม้เซฟเกิน ต้องเนียนอยู่ที่ไหนสักแห่สักที่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยไง สังหาร กำลังเป็นงาน แตก อะไรอะไรอะไร อืมหัวเกือบแตก อันนี้ไม่เกือบอันนี้แตกเอาไปขวานหนึ่งไป เอ้าโดนนะแต่ไม่ล้มอ่ะ แล้วโดนไง เดี๋ยวเจอแมกนีเซียมผมคนนี้ ถ้าหน้าต่างก็แตกแค่นั้นแหละมันเล่นมาเยอะเกินอ่ะมันแขวนไม่ได้มันเป็นนอนแห้งอยู่ข้างบนดาดฟ้า เอ้า อะไรคนเนี้ยอยู่ดีก็วิ่งมาให้ปลา อะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาให้ตีคืออะไรวะปิดปาดปิดปาดเลย คนนี้วิ่งไม่ดู อยู่ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ หรือว่าออกแล้ว ออกดีๆไม่ชอบอะอย่าอย่าคานออก ดึกแล้วดึกแล้วเสียงดังไม่ได้ โอ้โหเซ็ง เดินติดอะไรก่อน เมื่อกี้เดินติดอะไรเวลาจะตีชอบเดินติด อืม แล้วโดนตัวไกลเมื่อกี้เนี่ยเล็งตัวไกลนะไม่ได้เล็งไอ้คิงไอ้คิงอบโผล่มาทำไมไม่รู้เมื่อกี้ เรียบร้อยอย่างเงี้ยแตก
เชี่ยแหลกเล่นคิวเฉยเลย
โดดเหรอ เอ้าปลาไปแล้วอ่ะมันทำไมไม่หาย เอ้ยไม่โดนเมื่อกี้ทำไมไม่ไม่แตกวะปลาแล้วอ่ะ ปลาจังหวะเมื่อกี้มันไม่เป็นไรวะ